สวัสดีครับผมผมกล้านะครับก็มาพูดคุยกันเหมือนเช่นเคยนะครับกับส่องไกลสตอรี่ส่องไกล แล้วก็ทีเด็ดส่องไกลนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบ สาม กุมภาพันธ์นะครับเผลอแป๊บเดียวก็จะหมดเดือนแล้วครับก็จะมี เรื่องราวของวงการฟุตบอลมาฝากกันในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อแบบนี้นะครับก็ฝากไลค์ฝากแชร์เหมือนเดิมกับส่องไกลสตอรี่ส่องไกล และก็ทีเด็ดส่องไกลนะครับก็วันนี้ครับมีฟุตบอลแข่งกันเหมือนกันนะครับแต่ผมจะไม่ได้พูดถึงเยอะเพราะว่าก็มีไม่ไม่มากเท่าไหร่ลีกละตัว ยกเว้นลีกอังกฤษนะครับมีที่น่าดูหน่อยก็จะเป็น บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเป็นเกมของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นพบกับไมน์ศูนย์ห้าซึ่งไมน์เนี่ยอยู่ก้นตารางครับเสี่ยงต่อการตกชั้นออโต้ด้วยซ้ำส่วนไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นสถิติเกมนี้ครับจะทำให้เขาเนี่ยเป็นสถิติใหม่ของ ลีกเยอรมันเลยครับที่ไม่แพ้ใคร สามสิบสาม เกมก็อยู่ที่ชาบี้อลอนโซว่าจะ ทำได้ไหมนะครับซึ่งผมว่าทำได้แหละแม่งไม่น่าเหนือบากกว่าแรงอะไรนักเตะตัวบนก็ฮอตเหลือเกินนะครับแม้ว่าโบนิเฟสจะดูมีช่วงเวลาที่ drop ไปบ้างครับแต่พวกไอ้ฟลอเรนเวิร์สหรือว่าจะเป็นคนอื่นๆเนี่ยแม่งกำลังมาเลย เทลล่านู่นนี่นั่นแม่งเก่งมากๆกำลังฮอตชิบหายแถมแฮนดิแคปก็ดูขึ้นขึ้นลงลงแปลกๆผมว่างานเนี้ยมันเจ้าบ้านไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นน่าจะลุ้น หนึ่งประตูต่อมาได้เพราะว่าผมว่าลูกแรกมาแน่เหลือแค่ลูกสองยังยังเงียบๆอยู่นะครับก็คิดว่าวันนี้คงจะโฟกัสไปที่สี่คู่ครับแต่เป็นการพูดคร่าวๆแล้วกันครับไม่ได้ มีกิมมิคอะไรแนะนำแต่หลักๆจะพูดถึงข่าวเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ย ฟุตบอลในไทยก็น่าดูเพราะว่าสโมสรไทยก็ตกรอบ เอ เอฟ ซี หมดแล้วนะครับล่าสุดทรูแบงคอกก็แพ้ไปแล้วนะครับก็กลับมาสู้ต่อในลีก ก็มีโปรแกรมแข่งขันกันตั้งแต่วันนี้ครับจริงๆอัดคลิปนี้ประมาณสี่โมงเนี่ยจริงๆมันมีบอลเตะประมาณหัวค่ำหน่อยเป็นเมืองทองไปเยือนนครปฐมนะครับผมไปไม่ทันหรอกอยากไปดูเหมือนกันแต่ไปไม่ทันว่ะอดเลยนะครับก็คงจะตามทางบ้านนะครับแล้วก็มีเอ่อเรื่องของ ทางที่เราพูดถึงบอลไทยหน่อยคือเรื่องของมาซาทาดะ อิชิอินะครับ เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยก็จะมีโปรแกรมเดินทางไปสามเกมวันนี้ก็เขาจะอยู่ที่นครปฐมนะครับแล้วก็มีสองเกมคือกลับมาที่กรุงเทพเป็นการท่าเรือนะครับพบกับตราดแล้วก็เดินทางไปโคราช ไกลเลยครับไปดูนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี จะพบกับนครศรียูไนเต็ดนะครับทีมหนึ่งเป็นนักเตะที่แบบเก๋าประสบการณ์นักเตะที่ขึ้นหม้อไปแล้วเก่งเคยเก่งไปแล้วแล้วก็ อายุเยอะแล้วนะครับคงจะติดทีมชาติยากแต่ฝั่งโคราชเนี่ยไม่แน่นะครับที่สาเหตุที่ไปดูเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของเยาวชนก็ได้หรือว่าดูโครงสร้างฟุตบอลในรากฐานก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยผมว่าเกมที่มันแปลกๆอย่างวันอาทิตย์เนี่ยแทนที่ไปดูคู่ใหญ่ทรูแบงคอกเจอกับ กับ บี จี อะไรเงี้ยกับเลือกที่จะไปดูโคราชกับกับนครศรีนะครับก็ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์หน่อยอย่างนักเตะเดินสายอย่างเจ้าเบคสมเกียรติคนมีคงอยากจะโชว์ฟอร์มแต่คงติดทีมชาติยากนะครับแต่มันเก่งจริงไอ้ที่นี่โคตรเก่งผมทำทรงผมตามแม่งเลย <laughs> มัดผมแม่งเลยครับก็หลักๆนะครับที่พูดถึงเรื่องของอิชิอิเพราะว่าตอนนี้นับถอยหลังจริงๆก็คือเหลือแค่หนึ่งเดือนนะครับไม่ถึงด้วยซ้ำเพราะว่าเตะเกมแรกมันวันที่ยี่สิบ เอ็ดนะครับเดือนมีนาคมก็ตอนนี้วันที่ยี่สิบสามแล้วเหลือแค่ไม่ถึงหนึ่งเดือนแล้วการเก็บตัวฝึกซ้อมจะเกิดขึ้นก่อนสัปดาห์หนึ่งดังนั้นเนี่ย อิชิอิต้องเร่งเครื่องครับกับสิ่งที่มีความหมายมากกว่าเพราะว่าตอนอิชิอิมาทำ เอเชียนคัพเนี่ยมันโอกาสการเตรียมทีมมันน้อยอะนะครับแต่พออันนี้เป็นเตรียมทีมจริงจังนะครับเนี่ยเขาน่าจะต้องเร่งเครื่องกับอะไรบางอย่างเชื่อว่าตอนนี้ครับนักเตะในมือมีแล้วครับเหลือแค่ว่าจะเติมใครมาเพื่อสร้างขวัญและแรงบันดาลใจเพิ่มเติมเขาเป็นคนที่เปิดเผยนะปกติบรรดาโค้ชทีมชาติมักจะไม่บอกว่าไปคู่ไหนหรอกไปโผล่เองอันนี้บอกก่อนเลยว่าจะไปไหนบ้างนะครับเนี่ยก็ถือว่าเป็นความแตกต่างที่ แฟนบอลสัมผัสได้แล้วบรรดาแฟนบอลที่ไปสนามเนี่ยเขาก็อยากเจอโค้ชแหละนะครับดังนั้นเนี่ยก็มันเป็นการสร้างความใกล้ชิดไปในตัว รู้สึกว่าเป็นเรื่องราวใกล้ตัวมากขึ้นเนาะกับทีมชาติเนี่ยไม่ดูแบบเป็นระดับ วี ไอ พี อ่ะมันดูลงมาใกล้เราก็ทำให้แฟนๆอยากจะดูฟอร์มของอิชิอิมากขึ้นยิ่งเกมที่สองนะที่หลังจากไปเยือนมาแล้วเนี่ยเตะหนึ่งเกมวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมเนี่ยเล่นที่ราชมัง วันนี้คนสนใจเยอะมากแน่นอนนะครับอ่ะทิ้งท้ายนิดนึงครับในช่วงเวลาที่เหลือประมาณราวๆนิดหน่อยเนาะก่อนจะครบห้านาทีครับเป็นเรื่องของการจับสลากคู่ตัดสินนะครับก็คู่ใหญ่ๆอย่างเช่นคู่ท่าเรือเจอตราดนะครับก็จะเป็น กชภูมิมีศรีเดชานะครับแกก็ถือว่ามีความฟิตอยู่เนาะนะครับแกก็ดูตั้งใจทำงานอยู่จะมีความแบบ <laughs> บูลลี่บูลลี่โทษโทษโทษนะครับแต่เกมใหญ่ครับ ทางเปาสงกรานต์บุญมีเกียรตินะครับไปเป่าคู่ บี จี กับ แบงคอกนะครับก็น่าสนใจอยู่เป็นแกเป็นระดับ elite เนาะก็เจ๋งนิดนึงนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับหลักๆก็คร่าวๆประมาณนี้เดี๋ยวยังไงเสียพรุ่งนี้มาอัปเดตฟุตบอลอังกฤษกันซึ่งมีมากมายนะครับพรุ่งนี้โปรแกรมเตะเยอะมากนะครับพรุ่งนี้โปรแกรมฟุตบอลเยอะจริงๆนะครับเอาแค่ในลีกอังกฤษพอนะครับเยอะมากแมนยูเจอฟูลแลมนะครับมีวิลล่าเจอนู่นเจอนี่เต็มเลยครับก็มีอาร์เซนอลเจอนิวคาสเซิลเป็นเกมบิ๊กแมตช์ด้วยก็เดี๋ยวมาว่ากันต่อวันพรุ่งนี้ครับโอเควันนี้ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ